ถ้าถ้าถ้าธุรกิจคือใบใบตัวละหนึ่งเหรียญ
อ่ะให้ทุกคนให้ทายมาทีละตัว ให้ให้ทุกคนทายมาทีละตัวค่ะแล้วก็จะได้เป็นแฮงแมนไงอ่ะเจเริ่ม
อ๋อ
อ๋อ
ก่อนเจเริ่มก่อน
เอออ่ะทุกคนถ้า
สระอีอ่ะ
ถ้าต้องการตัวอักษรเพิ่มตัวละสิบคอยครับตัวละสิบคอยทุกคนนี่เป็นงานงานวัดปะ
สระอี อุ๊ย
หนึ่งคอยหนึ่งคอย
ธุรกิจปะ
อุ๊ย
<laughs> เฮ้ยเอาเอา
ไม่ม
ตัวละสิบเหรี
เอาช่อง
ี
ยญ
ไหนก็ได้เอาสิบคอยช่องไหนก็ได้โยนมา
ตัวละหนึ่งเหรียญเงี้ยโอ้อย่าอย่าคุณเล่นนะ
สระอีไม่มีค่ะ
อืม
กอไก่
เฮ้ยผมว่าพี่พี่หนูผีมาแรงนะ
พี่ลุงเออพี่ลุงทายแล้วอ่ะเจทายมาตัวหนึ่งเลย
มี มีคำว่าเหมือนไหม
โอ้ยตอบตั้งนานเริ่มเปิดเริ่มเปิดไมค์
เออ
เหมือนสระเอาเอาเอาเป็นตัวพยัญชนะกับตัวเอ่อสระนะคะ
พี่
เอาไม่ไม่ให้ตอบเป็น
พี่เจ
ถ้าทายได้แล้วออกมาเป็นคำ
คำยาวๆด้วยเหรอ เอออ่ะงั้นตอบให้หอหีบอ่ะ
ไม่มีคำว่าเหมือน
อุ๊ย
หอหีบ
เดิน
หอหีบ
อย่านะอย่าอย่าใส่หอหีบตรงนั้นนะอย่านะ
หอหีบ ยัง
<laughs> เกือบ
จะเขียนทำไม
เจอะ
เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเกือบต้องถีบลงแล้วนะ
ไอ้คนถ่ายอะเจตนาว่ะวางยาวางงาน
ไม่ใช่
พี่เจวางงาน
อ๋อ คือคือตอนเนี้ยเขาเรียกว่าเราเราเล่นเนี่ยแฮงแมนเพราะว่ามันจะมั่วไม่ได้ถูกป่ะมันมั่วมันก็ขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ถูก
อ่ะแต่ยูทเยอะไงพี่พี่เพื่อนๆเขาตอบกันมันก็จะแฮงยังไงล่ะอืม
แล้ว
ไม่ไม่ได้เล่นในเกมนี่เราเล่นตอนนี้กันเฉย
แต่ว่าไม่อันนี้อันนี้คิดเล่นๆไงว่าเออแล้วแล้วพี่พี่ยูทเยอะเงี้ยเขาก็ตอบกันรัวๆแล้วเราจะเราจะนับแฮงยังไง
เจ ในหัวนี่มีอะไรเนี่ยทำไมทำไมทำไมบอกหอหีบ
ไม่ใช่ผมว่าเราผมว่าอยู่ในกฎในเกณฑ์ไงว่าอย่านะอย่าเขียนข้างล่างอย่างงี้เออ
ทำไมพี่เจไม่ทายผอพึ่งอะ
คุณดูดิเขาลงเขาลงปากกาแล้วเห็นป่ะลงแล้วนะลงหัวไปแล้วนะไม่ได้เดี๋ยวไลฟ์บินไงเราเราห่วงพี่แจงเออ
ๆเจเดี๋ยวก่อน กอไก่
เอาเอา
กอไก่ไม่มีค่ะ
ผอพึ่งผอพึ่งผอพึ่ง
โอ้โหยากมาก เดี๋ยวเนี่ยมัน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 เท่าไหร่ถึงจะแฮงนะประมาณสิบผิดได้สิบเลยปะ
หอผึ้ง
กอไก่ใส่บนสกอกอไก่ใส่บนสระอีก็ไม่ได้อีกนะเหมือน
ใช่ไหมมันจะต้องเป็น
เพราะกอไก่ไม่มีแล้วค่ะ
กัน
ก็นิกกี้
เขียนไปแล้วอันนั้น
มันยังไม่ตรงค่ะมันมัน
อุตส่าห์เอาผอพึ่งให้แล้ว
ไม่ไม่
มันอยู่คนละ
ไง
เอ
ทำไมไม่ใช่
ห้องกัน
เอ ไอ ไม่รู้จัก เอ ไอไม่รู้จักไม่เป็นไร
กอไก่ กอไก่กับกอไก่กับหอหีบก็พอกัน
เอไอไม่รู้จัก
ขอไข่ไม่มีค่ะ
เลย
เฮ้ยเอาเฮ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อนเอาให้มันแบบใกล้เคียงกันหน่อยดีมันโอ้โหยากว่ะ
ใครเป็นคนที่ทำแฮงแมนคนนั้นต้องขึ้นมาจ่ายตังค่ะโอ้โหใครเป็นคน
เอาไม่มีไม่มี
เหลือกี่ขีด
สุดท้าย
ใครตอบแล้วงั้นอ่ะ
อ่ะ เหลือกี่ขีดอ่ะสอง
น่าจะประมาณ
โอ้ยมันจะมันยังมีไอ้เครื่องแฮงอีกเออ
มันมีเสาด้วยประมาณห้าหกทีอ่ะ
อ่ะโอเคยังรอดอยู่
เออ
อืม
อ่ะมีมีเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมีคนตอบนอนหนูงองูเอารัวๆแล้วทีนี้เอาแม่งแหงรัวเลยทีเนี้ย
งองูนอหนู งองูนอหนู
แฮงแน่เดี๋ยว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 แฮงจ่ายเท่าไหร่
สอเสือ
อะไร
ตกลงกัน
เอาสอเสืออีกเอาเฮ้ยทุกคนใจเย็นก่อนทุกคนเสาแม่ง
ตกลงก่อน
ทอทง
ตั้งแล้วยอยักษ์อีกเอา
ยอ
ทอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยักษ์
ทง
เดี๋ยวบอกเขาก่อนคนทำแฮงแมนจ่ายเท่าไหร่เร็ว
เดี๋ยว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 
มาแล้วมาแล้ว
ทอทอทง
โดนัทป่ะ
โหทอทงด้วยโอ้ไปแล้วแหละ
ทอธง
ไม่ทันละเบรกไม่อยู่แล้วอ่ะ
ทอทง
อุ้ยอย่าเพิ่ง
มอม้าด้วยเอา
รอก่อนรอก่อนมีมีลอลิง
อ้าวอ้าวอ้าวนี่กรรมการผิดนะ
อ้าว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 
กรรมการมึนนะ
ไม่ผิด
ลบออก
กรรมการ
ไม่ผิด
กรรมการจ่าย
ลบออก
ไม่ผิด เดี๋ยวเราเราตรงนี้ไงตรงนี้ เอ๊ะไอ้นี่เจช่วงนี้
หยอกหยอกหยอก
ร้อนเหรอ
ร้อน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 อืม มันมันต้องมีมันต้องมีค่าปรับมันสนุกไง
ไหนรอลิงเขาพิมพ์เขาพิมพ์สอเสือไม่ใช่เหรอไหนรอลิงวะ
อ้าว
เขาพิมพ์สอเสือ
เอาแล้วสับสนแล้วใช่
เราเห็นรอ
พี่หนูผีก็บินสอเสือ
รอลิง
แต่ว่าเฉลยไป
เขาพิมพ์สอ
อ้าวเวรกรรม
ลอลิงไปแล้วก็ถือว่าเราได้ประโยชน์ไปนะลอลิง
เสือ เออได้ไปได้ไปได้ไปคนไม่ใส่
ลอลิงเพิ่มมา เฮ้ย
ยอยักษ์ทอถง
แว่นเนาะ
อันนี้อันนี้มันเหมือนจะ
ดอเด็กก็ไม่มี
โอ้โห
มอม้าไปยัง
มอม้ามีค่ะ
อ่ามอม้าถูก แล้วเด็กไม่มี
เฮ้ย เฮ้ยแต่ว่านี่อีกขีดเดียวเรียบร้อยแล้วนะแฮงแล้ว
ไม้เอก
ยังยัง คะ
มาเอก
ไม้เอก
ไม้เอก
เฮ้ย ดับไฟมั่น
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
ออ่าง
วิพี่ลุงรู้แล้วแน่เลยอ่ะ
โอ้
อ๋อ
โดเรมอน
รู้ละ รู้ละรู้ละ
ไม่ใช่
อืม
โด
จอจานจอจาน
เจแซลมอน
เฮ้ย
ถูกต้องค่ะพี่ลุง
เออจริงๆรู้แล้วแหละอืม
แหมทำเป็นเอ้ยละครเก่ง
เออเออ
เออ
ยะ
เออ
อืม
แต่อันนี้อันนี้เอาสนุกสนุกนะทุกคนเพราะว่ามันมันหลายตัวมันนี่เราก็ไม่สามารถจะแจกอะไรได้นะเออ
เอออันนี้มันควบคุมยากอันนี้มันควบคุมตัวอักษรยาก
อันนี้มันควบคุมยากเออ
เออจะเพราะว่าเราจะเป็นถ้าเราเป็นยุทธอะเราพิมพ์
แต่อันนี้อันนี้เล่นให้ดูว่ามันมันมีมันมีเกมนี้ด้วยมันก็สนุกดีใช่
แต่แต่คราวหน้าหอหีบกับกอไก่กับสระอีเนี่ยเอาห่างๆกันหน่อยนะ
เราพิมพ์สระไม่ได้ไง โอ้เออเอ็นดู เอ็น